เออชื่อต้อนะครับ เป็นโค้ช Valorant อยู่ทีม XERXIA ครับ ก็ผันตัวเองมาจากผู้เล่นเพราะว่าอายุเยอะแล้วครับ แล้วก็ XERXIA ให้ข้อเสนอที่ดีก็เลยมา แล้วก็ได้เลือกผู้เล่นของตัวเองด้วย ส่วนหนึ่ง ฝึกก็เพิ่งเริ่มกันได้ประมาณเดือนกว่าเองครับ เดือนหนึ่งแล้วก็ใช้เวลาร่วมกันก็เข้ากันได้ดีครับ นิสัยก็คล้ายๆกัน มีอะไรหลายอย่างที่เหมือนกันอยู่
อย่างเช่นได้ไหมคะตัวอย่าง
เออก็อย่างเช่นเรื่องกินครับ เรื่องกินชอบกินอะไรคล้ายๆกัน ก็ยากกันคนละแบบนะ ทุกคนมีสไตล์ของตัวเอง คนนี้ก็ดื้ออย่างนี้ ดื้อคนละแบบอะครับ ด้วยความที่ยังเป็นเด็กบางทียังไม่รู้ว่าต้องจริงจังหรือเล่นมากแค่ไหนแค่นั้นก็คาดหวังให้ดีที่สุดครับ ถ้าเอาตรงๆก็คาดหวังเป็นแชมป์ทุกรายการ คาดหวังสูงไว้ก่อน แต่ไม่รู้จะผิดหวังหรือเปล่านะ ก็ฝากติดตาม XERXIA ด้วยครับ ทำให้เต็มที่ครับ